หล่นใส่ยอดตรงนี้ครับหักไปเลยครับแล้วก็ตอผักหวานตอนนี้ก็เลยทิ้ง ตายไปเลยนะครับ ทิ้งกิ่งทิ้งทุกอย่างแล้วก็ตายไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเปลือกลอกหมดแล้วแบบนี้คือ ตายแล้วนะครับ แต่ว่าพอ ช่วงเป็นช่วงปลายฝนนะครับ ปลายฝน ก็มี สวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเพื่อนๆจำต้นผักหวานต้นนี้ได้ไหมครับ ต้นผักหวานต้นนี้คือต้นที่เป็นต้นใหญ่ใช่ไหมครับที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์ผมเคยทำคลิปทำสาวนะครับโดยการตัดเลยนะครับ นี่ครับ แผลยังอยู่ตรงนี้นะครับนี่ต้นผักหวาน แล้วก่อนหน้านี้คือถ่ายอัปเดตเพื่อนๆไปคือเขาแตกยอดตรงนี้นะครับนี่ ตรงมือที่ชี้นะครับตรงนี้นะครับ แตกยอดออกมาเป็นพุ่มสวยเลยนะครับ ผมก็ถ่ายคลิปอัปเดตเพื่อนๆไปว่าต้นผักหวานต้นนี้มีการแตกยอดใหม่ ขึ้นสวยแล้วนะครับก็น่าจะรอดแล้ว แต่ปรากฏว่าจู่ๆตอผักหวานเป็นแบบนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วงหน้าฝนครับ นี่ครับ รางน้ำอันนี้นะครับ พอดีมันหล่นใส่ครับหล่นใส่ยอด หล่นใส่ยอดตรงนี้ครับหักไปเลยครับแล้วก็ตอผักหวานตอนนี้ก็เลยทิ้ง ตายไปเลยนะครับ ทิ้งกิ่งทิ้งทุกอย่างแล้วก็ตายไปเลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเปลือกลอกหมดแล้วแบบนี้คือ ตายแล้วนะครับ แต่ว่าพอ ช่วงเป็นช่วงปลายฝนนะครับ ปลายฝน ก็มี ผัก เป็นยอดใหม่นะครับต้นใหม่นะครับเกิดขึ้นมาสวยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ เยอะเลยนะครับก็คิดว่าการหักของยอดตรงนี้ คงทำให้ผักหวานต้นนี้ตายแน่ๆแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีการแตกขึ้นมาครับดูครับ แตกขึ้นมาสวยแบบนี้เลยครับเพื่อนๆก็โชคดีไปนะครับคือเขาไม่ตายนะครับ เขาแตกมาจากไหนแตกมาจากรากใต้ดินนะครับเนี่ยครับ ผมก็ล้อมไว้ป้องกันไก่นะครับ ดูครับ แล้วไม่ใช่แตกมาแค่ต้นเดียวนะครับแตกมาเยอะมากครับ นี่ครับ จำนวนต้นนะครับเยอะมากครับ ประมาณ 3-4 ต้นได้ครับแตกขึ้นมา ก็ ใบสวยเขียวเข้มเลยนะครับดูครับ ได้เป็นต้นใหม่ประมาณ3ต้นนะครับนี่ครับตรงนี้ ดูครับ ทีแรกคิดว่าโอ้จะตายแล้วนะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ อุตส่าห์ทำคลิป บอกเพื่อนๆว่าวิธีทำสาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับพอทิ้งกิ่งตรงนี้ปุ๊บ ก็ยืนต้นตายนะครับเปลือกลอกหมดเลยครับเนี่ย เปลือกลอกหมดเลย คิดว่าตายแล้วนะครับ ที่ไหนได้ก็มีการแตกยอดแทงขึ้นมา แทงเป็นต้นใหม่ขึ้นมานะครับจากใต้ดินนะครับ ก็สรุปเลยนะครับผักหวาน ก็ค่อนข้างตายยากนะครับ เพราะว่าเมื่อมีการสับรากหรือ ต้นจะตายจริงๆเนี่ย เมื่อมีความชื้น ใต้ดินพอดีนะครับ เขาก็จะพยายามแทงเป็นต้นใหม่ขึ้นมาจากรากของเขานะครับ ดูครับ ก็แบบนี้ก็โชคดีไปนะครับ ก็ผักหวานต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะของ เป็นต้นใหม่นะครับ แต่ต้นตอเดิมก็เรียบร้อยแล้วครับ ม่องแล้วแบบนี้ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆ ก็มาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ การทำสาวผักหวาน คลิปก่อนหน้าก็เพื่อนๆลองย้อนดูก็ได้ครับ ผมทำคลิปตัดต้นทำสาวอยู่นะครับ เป็นต้นใหญ่มากครับ ก็โชคดีนะครับ มีต้นใหม่เกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงจะมาถ่ายอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโตของต้นผักหวาน ต้นตรงนี้นะครับ ว่าจะมีความ สวยงามและได้เก็บกินยอดหรือเปล่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ